ผู้ขับขี่ Everest Next Gen ครับ โจทย์ของลูกค้าที่เข้ามาปรึกษาทางไลท์ออโต้วันนี้ก็คือว่ารถเนี่ยขับนุ่มดีระดับหนึ่งเลย แต่ถ้าขับโดยไม่หยุดเลยตั้งแต่ถึงร้อยกิโลนี่รถเริ่มมีอาการแกว่งแล้ว ขับไม่ได้แล้ว เวียนหัวเลย ลูกค้าเลยโทรมาปรึกษาว่า อยากได้ชุดโช้คอัพสักหนึ่งชุดครับ อยู่ใน range ของประมาณ สองหมื่น ครับ บวกลบได้นิดหน่อย แต่ไม่ชอบปรับอะไรที่ยุ่งยากครับ และคุ้มค่ากับเงินที่จ่าย ผมแนะนำให้ครับ เป็นชุดโช้คอัพ E-Series จาก yss ครับ เป็นระบบ monotube เป็น strut ปรับเกลียวครับ สามารถตั้งค่า standard ได้ครับ ยกได้ครับ ตั้งแต่ หนึ่ง มิลถึง สอง นิ้วครับ วันนี้ลูกค้าขอ test ในเรื่องของโช้คอัพก่อน โช้คหน้าครับ แกนโช้ค สิบหก มิลครับ ลูกสูบ สี่สิบห้า มิล ชุดหลังครับ เป็นระบบ upside down ก็คือหัวกลับครับ ดีอย่างไรแบบนี้ครับ หัวโช้คด้านบนครับ จะยึดติดกับตัวถังรถยนต์ครับ หูโช้คด้านล่างก็ติดกับเพลาเฟืองท้ายครับ การทำงานก็คือว่าด้านบนติดตัวถังรถยนต์ใช่ไหมครับ ก็จะนิ่งติดกับตัวถังรถยนต์ไว้นะครับ พยายามให้ด้านล่างนี่ทำงานได้อย่างอิสระ เพื่ออะไรครับ ก็เพื่อประคองตัวถังรถยนต์ครับ ให้มีความนิ่งและเสถียรมากที่สุด ก็จะช่วยเรื่องปัญหากระเด้งกระดอนโยนไปมาโคลงเคง อันนี้เป็นการออกแบบ upside down ครับ โช้คของ yss E-Series ครับ รับประกันให้ สอง ปี สี่หมื่น กิโลครับ ปีแรกถ้ามีความเสียหาย เปลี่ยนต้นใหม่ให้เลยครับ ส่วนปีที่สองเข้าขั้นตอนครับ ซ่อมบำรุงตามปกติครับ ชุดนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอน เพราะว่าการระบายความร้อนเนี่ยดีกว่าโช้คเดิมเนี่ยอย่างน้อยมี สาม เท่าตัวแน่นอนครับ ลูกค้าบอกว่าโช้คเดิมเนี่ยร้อยกิโลรถแกว่งเลยนะครับ เพราะระบายความร้อนไม่ทันเกิดสุญญากาศในโช้คตัวนี้ครับ ก็ต้องพักโช้คเหมือนกัน แต่โดยประมาณนะครับ สี่ร้อยกิโลครับ ยาวๆไปก่อนเลยนะครับ พักกินกาแฟสัก ยี่สิบ นาที สิบห้า นาที เดินทางต่อได้ยาวๆ ชุดนี้มั่นใจครับว่าตอบโจทย์ลูกค้าครับ และลูกค้าก็ happy ครับกับงบประมาณที่จ่ายครับสำหรับผู้ขับขี่นะครับ ที่มั่นใจตัวเองอยู่แล้วว่าเป็นคนที่ค่อนข้างขับรถเร็ว เจอโค้งสาดโค้ง เจอคันหน้านี่ต้องแซง ยังไงต้องขอเป็นที่หนึ่งในถนนเส้นนี้ไว้ก่อน แนะนำครับ เติมในส่วนของชุดสปริงทั้งหน้าและหลัง จะมีความ firm นะครับ เข้าโค้งได้จิกโค้งนะครับ ลดอาการ โยนตัวไปมานะครับ ที่เจอคลื่นถนนที่เป็นลอนคลื่นถนนได้ดีนะครับ ตอบสนองความเร็วสูงได้ดีแนะนำนะครับ เป็น full set ครับ จะเห็นความแตกต่างได้อย่าง ชัดเจนครับ ก็เป็นโช้คแบรนด์ไทยอีกหนึ่งแบรนด์ครับ หมดห่วงครับในเรื่องของการรับประกันเรื่องอะไหล่ เพราะว่าโรงงานของ YSS นี่มีทั้งโรงงานผลิตโช้คอัพเอง ผลิตสปริงเองครับ ในเรื่องของอะไหล่หรือการซ่อมบำรุงต่างๆ นี่จบปัญหาเลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งครับ ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ